ทำไมล่ะครับผู้กองคนจะมาขอถ่ายรูปด้วยไปครับผู้กองสแตมใช่ใช่ใช่แกมาอยู่ครับฮี่แกบอกว่าห้ามบอกว่าแกมาด้วยแกจะรีบไปทํางานพวกเราทุกคนผู้กองสแตมมาวยไหนไหนไหนคะเงื่อแตกท่วมตัวหมดแล้วเนี่ยขอโทษครับผู้กองเร็วเร็วจ็ดสิบนาทีอยู่แล้ว กองสวัสดีครับอืมสวัสดีครับผู้กองทำไมาานายถึงให้ฉันรอนานขนาดนี้เนี่ยฮะผู้กองก็ผมรอผู้กองแบบนี้ทุกวันเลยครับบางวันเกือบครึ่งชั่วโมงครับผู้กองไปเชิญครับผู้กองผู้กองตั้งแต่เหตุการณ์ที่ทูตมาตรวจเยี่ยมสถานการณ์บ้านเราอะ่ะ ทีนี้ผู้กองไปชี้หน้าไล่เขมอนน่ะแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ประชาชนคนไทยออกมาชื่นชมมาให้กำลังใจผู้กองมากเลยผู้กองรู้สึกยังไงครับก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานก็ดีนะอืมครับนายบุดาฉันรู้สึกหิวอะ่ะนายมายซื้อของให้ฉันหน่อยสิ <c oughs> ได้ได้ครับผู้กอง <c oughs> ร้านนั่นแหละเอาเหมือนเดิมนะแต่นายอย่าบอกใครนะว่าฉันมาด้วยนายลงไปคนเดียวทำไมล่ะครับผู้กอง ฉันกลัวมันเสียเวลาจะไม่ทันงานละสิคนจะมาขอถ่ายรูปด้วยไปครับครับผู้กองอา้าวพนทหารหมุดดาวันนี้มาคนเดียวเหรอผู้กองสแต็มมาด้วยไหมผู้กองสแตมใช่ใช่ใช่แจมาอยู่ครับอยู่ไหนอยู่ไหนแจอยู่บนรถที่ <c ười> คือว่าอย่างนี้คุณน้อยนาผู้กอง แตมอะแกบอกว่าห้ามบอกว่าแกมาด้วยแกจะรีบไปทำงานได้เลยได้เลยอันนี้แถมให้ไม่ต้องจ่ายว้าวขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมบอกผู้กองให้ค่ะได้ค่ะ <few> ขอบคุณนะคะพวกเราทุกคนผู้กองสตมมาไว้ไป าาไผมขอโทษครับผู้กองฉันบอกแล้วไงว่าห้ามบอกใครผมก็บอกน้องแกอยู่ว่าผู้กองสั่งห้ามไม่ให้บอกใครแต่น้องก็ไม่ฟังเลยครับผู้กองเออลงจากรถไปก็ไม่เปิดแอร์ให้ฉันเลยนะ เงื่อแตกท่วมตัวหมดแล้วเนี่ยมาโทษครับผู้กองเร็วๆสายแล้วคราวนี้นายโดนลงโทษแน่เอามาเลยของฝากถ้าผู้กองไม่อยากได้เอาให้ผมหมดเลยก็ได้นะครับฉันก็ต้องเอาสิชาวบ้านอุตส่าห์เอามาให้ฉัน